Soulja Boy, tell 'em.
ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะขออธิบายเกี่ยวกับ การผลิตสินค้าสำเร็จรูปเสร็จนะครับว่าเมื่อเราผลิตสินค้าสำเร็จรูปเสร็จแล้วเนี่ยเราจะลงบัญชีอย่างไร เนื่องจากมีนักศึกษาโทรมาถามผมนะครับว่าที่ผมอธิบายในหน้า 123 ซึ่งเป็นเนื้อหาประกอบการสอนเนี่ยกับการแสดงวิธีทำสำหรับแบบฝึกหัดท้ายบททำไมมันไม่ตรงกันนะครับก็ขออธิบายอย่างนี้นะครับว่าทั้งสองแบบนั้นถูกต้องเหมือนกันแต่ว่าการอธิบายในหน้า 123 นั้นเป็นการอธิบายที่ละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนนะครับในขณะที่การเฉลยแบบหัดนั้นก็ถูกต้องเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ละเอียดมากเกินกว่าหน้า 123 นะครับถามว่าแบบไหนดีกว่ากันก็จะบอกว่าแบบที่เฉลยแบบหัดนั้นเป็นวิธีที่ง่ายนั่นเองนะครับไม่ว่าทำแบบไหนก็ถูกเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นไง กรณีในหน้า 123 เนี่ย เวลาผลิตสินค้าเสร็จเนี่ยเราจะต้องโอนต้นทุนของแผนก ก่อนหน้านี้ไปเข้าแผนก สุดท้ายนะครับเช่น ในหน้า 123 บอกว่าเมื่อผลิตเสร็จก็ต้องโอนงานระหว่างผลิต ของแผนกแรกก็คือแผนกชิ้นส่วน เข้างานระหว่างผลิต แผนกประกอบ คือตัวนี้คือแผนกที่ 1 เมื่อแผนกที่ 1 เสร็จแล้วก็โอนต้นทุนของแผนกที่ 1 ไปให้แผนกที่ 2 แผนกที่ 2 ก็รับโอน คราวนี้ พอแผนกที่ 2 ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยต้นทุนทั้งหมดก็อยู่ในแผนกที่ 2 ก็ต้องมีการโอนงานระหว่างผลิตของแผนกที่2เนี่ยออกไปจึงเครดิตด้วย งานระหว่างผลิต แผนกประกอบ ด้วยต้นทุนตรงนี้ก็คือต้นทุนที่เป็นของแผนกชิ้นส่วนและแผนกประกอบรวมกันนะครับเพราะว่าแผนกประกอบนั้นได้รับโอนต้นทุนจากแผนกชิ้นส่วนมา และก็เมื่อสินค้าผลิตเสร็จก็จะต้องเดบิตด้วยสินค้า สำเร็จรูป สุดท้ายแล้วเนี่ยแผนกสุดท้ายของการผลิต จะต้องโอนต้นทุนทั้งหมด ไปให้กับสินค้าสำเร็จรูปนะครับนี่คือการอธิบายในหน้า 123 แต่สำหรับอีกวิธีหนึ่งที่ผมได้มีการอธิบายในแบบหัดจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นวิธีที่ง่าย แต่ก็ได้คำตอบเหมือนกันนะครับไม่ได้ผิด ผมก็จะบอกว่าถ้าผลิตเสร็จเป็นสินค้าสำเร็จรูปลงแค่เพียงบัญชีเดียวก็พอก็คือเมื่อผลิตเสร็จก็เดบิตด้วยสินค้า สำเร็จรูป อันนี้ลงเหมือนกันนะครับจะเห็นว่าลงเหมือนกัน แล้วก็เครดิต ไม่ต้องมีการโอนระหว่างแผนกนะครับแต่เป็นการล้างงานระหว่างผลิต ด้วยจำนวนเงินของแต่ละแผนกเลยเช่น ก็จะเครดิตด้วยงานระหว่างผลิต ชิ้นส่วน ตามต้นทุนของแผนกชิ้นส่วนเลยนะครับแล้วก็ล้างงานระหว่างผลิต ประกอบ ก็เฉพาะของประกอบเท่านั้นนะครับแล้วทั้งหมดนั้นโอนเข้าไปอยู่ในสินค้าสำเร็จรูป ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดในหน้า123เนี่ยเราต้องการปรับให้มันสามารถดูได้ง่ายนะครับก็จะต้องลงด้วยตัวเลขอย่างนี้นะครับ เราก็ไปดูนะครับว่า งานเลขที่005นั้นมีต้นทุนของแผนกชิ้นส่วนเท่าไหร่นะครับ เราไปดูที่หน้า125นะครับ งานเลขที่005ของแผนกชิ้นส่วนนั้นมีต้นทุนรวมกันของยอดยกมาและที่เกิดขึ้นระหว่างงวดนะครับเท่ากับ 25,890 ดังนั้นก็ล้างออกไปนะครับ ของแผนกชิ้นส่วนนะครับ 25890 ส่วนแผนกประกอบเกิดขึ้นในระหว่างงวดเท่านั้นนะครับมียอดรวม ของแผนก ประกอบนะครับเท่ากับ 2,964 แล้วก็เอาทั้งสองตัวนี้นะครับรวมกัน โอนเข้าไปอยู่ในมูลค่าของสินค้าสำเร็จรูปนะครับก็คือ 28854 ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามูลค่าของสินค้าสำเร็จรูปตามที่ผมบอกว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายนั้นก็จะเท่ากับ มูลค่าที่ลงในหน้า123เช่นกันนะครับสรุปได้ว่าไม่ว่าจะลงแบบไหนก็ถูกเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดให้ลงแบบง่ายๆเลยนะครับก็เป็นการลงแบบนี้นะครับซึ่งเป็นการง่ายเลยผลิตเสร็จก็โอนเป็นสินค้าสำเร็จรูปและแต่ละแผนกนั้นมีต้นทุนเท่าไหร่ก็ล้างงานระหว่างผลิตของแต่ละแผนกลง สรุปก็คือถ้าผลิตเสร็จก็จะลงแค่เพียงบัญชีเดียวนะครับแบบง่าย อันนี้ง่ายก็คือบัญชีเดียว ส่วนกรณีตามตัวอย่างเก่าในหน้า123นั้นอาจจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย เราอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับเราอาจจะใช้วิธีนี้ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายกว่านะครับ